สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้พวกเราจะพามารีวิวตลาดปทุมรัฐนะครับ เป็นตลาดคนเดินนะครับ มาดูกันว่าของจะเยอะขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ ไป
Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out of my sleeve, close to you is where I'll be. The dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, we meow meow meow. Say you made my heart go boom boom pow. Marco Polo, we up in the stars.
Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out of my sleeve, close to you is where I'll be. The dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow. Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out of my sleeve, close to you is where I'll be. The dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, we meow meow meow. Say you made my heart go boom boom pow. Marco Polo, we up in the stars.
Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out of my sleeve, close to you is where I'll be. The dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow.
เอออย่าเฝ้า
อะไรครับราคาเลยนะครับ นี่ครับ
คือไปเบิ่งเล่นบ่
ไม่ให้บอกกูโลนึงครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดู อีสองตัว อีสองตัวมันมาซื้อปลากันนะคะ
ของตัวนี้หยิบขึ้นมาเบิ่ง
สวยสวย
อย่ามาตามมือกูเด้อ
นี่ตองตัวนี้เออนั่นเออ
ว่าตัวนี้ว่ะตัวนี้
แล้วก็เดินต่อไป แล้วก็จะเจอกับโซนสเวตเตอร์ 85 บาท คือแบบ ถูกมากเลยอ่ะ ไม่เคยเจอของที่ประเทศไทยที่แบบถูกแบบนี้มาก่อนพ่อไปอยู่ที่ปารีส นานมาก ใส่ ฉันว่าเสื้อกีฬาสีชมพูสวยมาก แต่ว่าฉันอยู่สีเหลือง
อยู่สีแดงกูอยู่สีเหลือง
เหลืองเหลืองอีเป็ดอยู่เสียมกูเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อผ้าแบบแนววินเทจ อันนี้เสื้อลายเสือดาวสวยมาก กางเกงพาลม ตอนนี้เราก็พาพี่เอิญมาเลือกกางเกง อยู่ ซูมไม่ได้ อันนี้ก็จะเข้ามาโซนของกินแล้ว ดูกล้วยสิทุกคน กล้วยคือใหญ่มาก จิ้งหรีดจิ้งหรีด มากับแฟนก็ได้นะ มากับเพื่อนก็ได้ มาคนเดียวมันเหงา เพราะว่า คนมันเยอะ ปักยางปัง ผู้สาวเซ็นได้พร้อมเด้อจ้าขันมาถ้ามากับแฟนก็คือเซ็นไม่ได้นะ เขาบอกว่าผู้สาวเซ็นได้ก็คือต้องเป็นคนโสด นี่นะคะ เป็นผัก เดินมาแล้วก็จะเจอ ดูสิทุกคนไก่น้อย ย้อมสี ผักเผือกต่างๆ พี่เอิญก็ซื้อกับข้าว วันนี้พี่เอิญซื้ออะไรคะ กับข้าวเยอะมาก น่ากินทั้งนั้น
ยี่ห้ออะไรเล่าสดในนี่
ฮะ
น่ากินอะไรเล่าสด
แกงจืด ยาบุรี โอเค เดี๋ยวเราเดินไปหาเพื่อนๆ กัน ซื้อของครบแล้ว นะจ๊ะ โอ้ย ก็คือไม่ได้กลับนะจะพา พี่มาร์ทไปซื้อไก่น้อยย้อมสีก่อน เดี๋ยวเราไปซื้อไก่น้อยกัน นี่นะคะ
อยากได้
พี่มาจะเอาสีอะไร
พี่มาไม่รู้เลย
พี่มาจะซื้อไปกินเหรอ สีชมพูสวยมาก
เอาฝากไว้นี่เด้อ เดี๋ยวยังมาเอาฝากไว้น้ำเจ้านี่แหละไว้ใต้หันก็ได้เอาย่างก็บาดกัน
ตัวละ10 บาท โอ้ย5 บาทบ่ได้ฮอดค่าเพิ่นเข็นมาซ้ำ
มันได้สามตัว
เอาอีใส่มันมีจักบาท
อีตองในเงินอีตองเด้นี่
แต่ว่าคันตัวละ5 บาทหนูสิได้อุดหนุนหกตัวพุ่นเด้
มันบ่ได้รับเขามาแล้ว ผมก็บ่ได้หยัง
นี่ดีมึงก็เอาสามสี มันก็มีสามสีพอดี เอาที่เป็นสีแหม ชมว่ามันมีสี่สี
เอาเลือกมา
มาตัว
ชมพู
เอาเป็นยังไง
เงินกูบ่มีอีหลีติวะกูก็อยากโตใจ
ตอนนี้พี่มาร์ทก็เลือกไก่น้อยอยู่ หาตัวที่มันสื่น
สีเหลืองอ่ะส่วนมากมัน
ๆ สีเหลืองสวยเพราะว่ากูอยู่สีเหลือง
อาหารถุงเท่าไหร่จ้ะ
10 บาท
10 บาท
กินอยู่ตัวโตเลย
เอาโลด
บอกว่าตัวที่ไล่
เอาตัวลายไปด้วย โอ้ยสีโตไปมันก็สีออกเหมือนเดิมนั่นแหละ
เออรู้อยู่แต่ว่ามันไม่ซื่นไง
โอ้ติดกล้องเอา
เนี่ยเห็นไหมตัวลายมันซื่นนะเห็นบ่เห็นบ่เรียนน้ำตัวโตเลยอะ
เพราะมันไม่ได้ถึกคนสี
เอาไป
ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับทุกคน
ไก่น้อย แล้วเราเดินไปหาเพื่อนๆกันดีกว่า
มันอยู่ใส่แล้ว
ตอนนี้เราก็เดินไปหาเพื่อนๆอยู่นะคะ เพื่อนๆนั่งรอเราแบบบางอย่างโดนเลย ค่ะวันนี้ แต่ว่า ตอนนี้
ไม่ได้สามตัว
ตอนนี้มาครบแล้วนะคะ แต่ว่าพี่เอิญยังไม่มาเลย พี่เอิญไปไหนก็ไม่รู้
จะหัดใส่น้ำปลาแหม
เดี๋ยวรอพี่เอิญแป๊บหนึ่ง พี่ม่อนรอนานไหมคะ ไม่นานหรอกค่ะปลายังไม่ตายเลย ดูไปซื้อไก่น้อยมา
สีเหลืองซืนสุโตเลยสีเขียวบ่มีตัวสูง
เสร็จแน่ แมนสีเหลืองเขาเปย์อยู่แล้ว
บ่มีตัวซืน
ตอนนี้รอพี่เอิญอยู่
ไก่เหรอ
พี่เอิญยังไม่มาเลย
กันไง
พี่เอิญมาแล้วนะ ซื้อของบางอย่างเยอะ
เนี่ยของกูอยู่ในกรงเหลือง
มึงมาเขาไปเลย
ตัวแท้
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีมอนเงียบเงียบ
เอออย่ามากินได้เก่งไหน
จบลงไปแล้วกับการเดินตลาดของเราวันนี้
เว้ยเอามาเต็มแน่
เพื่อนๆได้ของเยอะมาก
เจ้าใบผล
ไม่ไพ่ว่าน้องกูเลยบอกผู้เดียวก็ได้
เราได้เยอะมาก
เราได้ไก่ด้วยนะคะ
ไก่ขี้แล้ว
ไก่ที่ใส่กะทิ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนเดี๋ยวไปติดตามกันในช่องของพวกเราได้เลยนะจ๊ะ
เอาไปเอาไปกันนะ